ไปดูแม่น้ำโขงกันนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาแม่น้ำโขงเนี่ยขึ้นมาเกือบขั้นวิกฤต
ครับ
คือเขาเตือนเอาไว้ประมาณสักสิบสองเมตรถ้าสมมุติมันวัดได้ประมาณนี้จะมีการแจ้งเตือนชาวบ้านถ้าเกินกว่านี้มันมีโอกาสที่จะเอ่อล้นเข้าท่วมนะฮะทางพื้นที่การเกษตรทั้งบ้านเรือนของประชาชนแล้วมันยังมีมวลน้ำอีกก้อนหนึ่งที่จะไหลมาจากทางตอนเหนือแล้วก็จะมาจากสปป.ลาวซึ่งมันจะมาสมทบนะฮะที่จังหวัดหนองคายแล้วก็บึงกาฬอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาติดตามกันว่าน้ำโขงจะเพิ่มขึ้นตามปกติไหมคือช่วงที่ผ่านมามันขึ้นมาประมาณสิบเซน
ครับ ครับ
ทุกวันทุกวันจนตอนนี้นะฮะระดับน้ำเมื่อคืนวัดได้ก็เริ่มที่จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแต่ก็ยังวางใจไม่ได้
ใช่ครับยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างที่หนองคายนะครับล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับไปวัดระดับน้ำนะครับในแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายครับตอนนี้นี่อยู่ที่ประมาณสักสิบเอ็ดเมตร
ครับ
แปดสิบห้าเซนนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณสักหนึ่งเมตรสามสิบเซนต่ำกว่าตลิ่งเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพียงแค่สามสิบห้าเซนนะครับคือที่จังหวัดหนองคายตอนนี้ไม่มีฝนตกลงมาแล้วนะครับแต่สถานการณ์เองก็ยังไว้วางใจไม่ได้ยังคงต้องติดตามกันนะครับผู้ราชการจังหวัดหนองคายนะครับบอกว่าตอนนี้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์น้ำโขงนะครับโดยเฉพาะตามจุดเสี่ยงต่างๆที่น้ำโขงเนี่ยเคยเข้าท่วมนะครับเมื่อช่วงปีพ.ศ.
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็มีหลายจุดด้วยกันนะครับอย่างที่บ้านหม้อที่อำเภอศรีเชียงใหม่รวมถึงที่ห้วยปางบ้าน ปากมางนะครับอันนี้อยู่ที่อำเภอท่าบ่อก็ต้องระดมกำลังกันนะครับทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านในพื้นที่นะครับตอนนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับรวมใจเป็นหนึ่งนำกระสอบทรายเนี่ยไปปิดกั้นทางน้ำไม่ให้น้ำโขงทะลักเข้ามาทำความเสียหายให้กับหมู่บ้านนะครับเหมือนตอนปีพ.ศ.
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนี้เองก็ปิดทางน้ำไว้หมดแล้วทุกจุดนะครับตั้งแต่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอท่าบ่อรวมถึงในพื้นที่ตัวเมืองด้วยซึ่งจุดวิกฤตนะครับก็อยู่ที่ประมาณสักสิบสองเมตรยี่สิบเซนโดยปัจจุบันเองนะครับระดับน้ำก็อยู่ที่ประมาณสักสิบเอ็ดเมตรห้าสิบเซนนะครับก็คาดการณ์กันนะครับว่าไม่เกินเที่ยงคืนวันนี้เนี่ยหากไม่มีฝนตกลงมาทางตอนเหนือรวมถึงไม่มีมวลน้ำก้อนใหม่จากสปป.ลาวเข้ามานะครับก็คงจะไม่มีผลกระทบนะครับน้ำคงจะไม่ล้นตลิ่งแล้วก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนอันนี้ที่หนองคายนะครับส่วนอีกหนึ่งจังหวัดก็คือที่บึงกาฬและก็นครพนมตอนนี้สถานการณ์เองก็เริ่มที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเหมือนกันนะครับก็คาดการณ์กันนะครับว่าน่าจะสามารถรับมือกับมวลน้ำก้อนใหม่ได้ครับ
ครับถึงแม้ว่าตัวเลขปริมาณน้ำมันจะยังไม่ได้สูงขึ้นถึงขั้นวิกฤตนะฮะแต่ว่าทางเทศบาลเมืองหนองคายครับก็ยังคงระดมกำลังใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำจากท่อระบายน้ำออกสู่แม่น้ำโขงครับ โดยใช้เวลาเนี่ยขอมาใช้เครื่องสูบน้ำเนี่ยสี่เครื่องที่ชุมชนสระแก้วกับชุมชนวัดธาตุฮะส่วนที่ห้วยหลวงลำน้ำสาขาของน้ำโขงที่อำเภอโพนพิสัยนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ปิดประตูระบายน้ำทั้งสามบานครับป้องกันไม่ให้น้ำโขงเนี่ยหนุนเข้ามาสร้างความเสียมาเสียหายให้กับพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านนะครับทางจังหวัดหนองคายเองก็พยายามติดตามอย่างต่อเนื่องฮะหากว่าไม่มีฝนตกลงมาไม่มีมวลน้ำจากภาคเหนือไม่มีมวลน้ำจากสปป.ลาวคาดว่าน้ำโขงนะครับก็น่าจะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะฮะแล้วก็ น้ำก็คงจะลดลงในเร็วๆวันนี้นะครับ
ครับจากที่แม่น้ำโขงนะครับไปดูกันอีกหนึ่งจุดนะครับอันนี้ที่จังหวัดพิจิตรนะครับตอนนี้ระดับน้ำเองในแม่น้ำยมนะครับก็ยังคงค่อยๆปรับตัวลดลงนะครับอย่างพื้นที่ตำบลกำแพงดินนะครับอำเภอสามงามนี่ถือว่าเป็นจุดรับน้ำจากภาคเหนือตอนบนนะครับที่จะไหลมาทั้งจากสุโขทัยจากจังหวัดแพร่รวมถึงพิษณุโลกนะครับก็จะมาบรรจบกันเนี่ยที่จังหวัดพิจิตรตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับติดตามระดับน้ำที่แม่น้ำยมที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นหลังจากแม่น้ำยมตอนบนนะครับตอนนี้ที่เริ่มไหลเข้าสู่พื้นที่จังหวัดพิจิตรระดับน้ำเองนะครับที่วัดได้ล่าสุดนะครับที่สามงามอยู่ที่ประมาณสักสามเมตรสามสิบเจ็ดเซนนะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณสักยี่สิบเซนประชาชนที่พักอาศัยนะครับบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำยมนะครับตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์นะครับหลายหลังเองก็ต้องเตรียมเรือไว้ด้วยนะครับป้องกันอาจจะเกิดน้ำท่วมนะครับก็อาจจะต้องใช้เรือในการสัญจรนะครับหากมีน้ำไหล
ครับ ฮะ
มาเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนครับ
ก็ช่วงนี้นะฮะรอประกาศเตือนจากกรมอุตุแล้วก็หน่วยงานในท้องถิ่นครับเพราะว่าบางทีก็อาจจะประกาศเตือนให้ต้องระมัดระวังยกของขึ้นที่สูงนะครับถ้าสมมุติว่าน้ำมันมาอีกเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ
ครับ